จริงๆแล้วทุเรียนนอกจากกินแบบสุกกลิ่นหอมหวานอร่อยแล้วนะครับยังสามารถนำเนื้อทุเรียนไปแปรรูปได้หลายอย่างนะครับผู้ชมที่คุ้นเคยกันอย่างเช่นทุเรียนทอดทุเรียนเชื่อมทุเรียนกวนส่วนเนื้อทุเรียนดิบก็นำไปทำแกงได้ด้วยครับโดยเฉพาะแกงส้มทุเรียนตอนนี้กลายเป็นเมนูขายดีของร้านอาหารที่จังหวัดตรังครับ ทุเรียนหมอนทองนี่แหละครับพูใหญ่เนื้อห่ามเป็นวัตถุดิบหลักเลยนะครับในการทำแกงเหลืองหรือแกงส้มเมนูเด็ดของร้านช้อนทองที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับแกงส้มทุเรียนหมอนทองเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของเจ้าของร้านนะครับคุณผู้ชมที่ต้องการนำเนื้อทุเรียนมาดัดแปลงมาปรุงเป็นอาหารได้หลายเมนูเมื่อนำไปทำแกงส้มกับกุ้งได้รสชาติที่อร่อยลูกค้าชอบด้วยแกงส้มทุเรียนแต่ละถ้วยเนี่ยเขาใส่เนื้อทุเรียนประมาณ 3-5 ชิ้นและให้ลูกค้าเลือกได้ตามใจด้วยนะครับว่าจะใส่กุ้งสดใส่ปลากระพงหมึกไข่หรือปลากระบอกและเป็นเมนูที่ขายดีครับ
เป็นแกงส้มทุเรียนหมอนทองที่เราคัดสรรเนื้อเป็นพิเศษ เป็นทุเรียนเนื้ออามาม มาดัดแปลงเป็นแกงส้ม กุ้ง กลุ่มลูกค้ามาจากในจังหวัดตรังและบริเวณใกล้เคียงครับ
ขายมาเป็นปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ขายมา3 ปีแล้วครับ ขายมาตอนนี้ปีที่3แล้วครับ สำหรับทุเรียนที่ออกมาเมื่อไหร่เราก็คัดสรรเนื้อดีๆของหมอนทอง เราเฉพาะเนื้อหมอนทองแท้ๆเลย
เฉพาะปีนี้คุณผู้ชมครับร้านอาหารแห่งนี้ขายแกงส้มทุเรียนเนี่ยมากกว่า 1 เดือนแล้วนะครับแต่ละวันมีลูกค้าสั่งแกงส้มทุเรียนไม่ต่ำกว่า 5-10 ถ้วยใครอยากกินแกงส้มทุเรียน ไปลิ้มลองความอร่อยนะครับร้านอยู่ที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังครับแหมดูแล้ว น่ากินครับ เนื้อทุเรียนก็ชิ้นใหญ่กุ้งก็ตัวใหญ่ด้วยคุณผู้ชม ไป